สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พลพรรคนักปรุงครับ
พลพรรคนักปรุงครับ
วันนี้นะครับเราจะมีเมนูเส้นๆมาให้ทานกันครับ
ในตู้เย็นเนี่ยเรามีกุ้งด้วยกุ้งตัวใหญ่กุ้งพิเศษเลย
ใช่
เราจะเอาเส้นๆของซันนี่เนี่ยมาทำอะไรกับกุ้งเราดี
เราจะทำสปาเกตตี้ซอสกุ้งครับใช่
แล้วเราแอบไปถามมาหรือยังว่าอภพลจะทำเมนูอะไร
อย่างครับ
ยังใช่ป่ะถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทุกคนตามไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับไปครับ
ครับ
เอาละครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อย่างที่สองหนุ่มเกริ่นไปแล้วนะฮะว่าเราจะทำเมนูเส้น
เป็นสปาเกตตี้ซอสกุ้งครับเราสองคนชอบทานซุปกุ้ง lobster bisque วันนี้ก็เลยเตรียมมามีกุ้งตัวใหญ่ครับ
ใช่ ครับ ใหญ่มากๆ
ใช้เนื้อด้วยแล้วก็เอาเปลือกเนี่ยมาทำเป็นตัวซอสของเขาครับ
เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าก่อนอื่นเลยเราก็ต้องแกะเปลือกฉันต้องเก็บลงไข่เคยหัวเหอไว้ดีๆนะเพราะส่วนนั้นจะเป็นส่วนตัวที่แบบว่าทำให้ซอสอร่อยเลยตรงนี้เปลือกกุ้งเราก็แยกไว้นะครับเราใช้ทุกส่วนเลยครับเดี๋ยวเราเอากุ้งมาทำให้สุกก่อนนะครับผมใช้น้ำมันรำข้าวครับเราใส่ลงไป
เย้
2-3 ช้อนโต๊ะก็ได้นะฮะเราจะไปฉ่าเขานะครับใส่เกลือพริกไทยหน่อยดีไหมครับ
ครับ
โอเคน้ำมันเราร้อนแล้วนะครับเราเอากุ้งลงไปฉ่าเลยทีละตัว
เย้
เราพักไว้ก่อนนะครับกุ้งของเราเดี๋ยวเราเอาไว้แต่งหน้าครับโอเคครับน้ำมันร้อนๆอยู่นะครับเราใส่เปลือกกุ้งลงไปเลยฮะ
อันนี้ระวังนะครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิดเขาชิ้นใหญ่นะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราตัดเขาได้เลยแล้วครับเขาก็จะมีพวกผักเครื่องหอมที่เราไปผัดด้วยวันนี้เราก็ใช้ celery แครอทหอมใหญ่แล้วเราก็ใช้ leek นะครับใส่ผักลงไปโอเคนะครับเราใส่คอนยักลงไปนะครับ เราก็จะผัดเขานิดนึงผัดเพื่ออะไรผัดเพื่อให้แอลกอฮอล์ระเหยนะครับหลังจากนั้นนะครับจะสังเกตอย่างหนึ่งเวลาที่เราใส่ tomato paste ครับหรือมะเขือเทศเข้มข้นคนจะชอบผัดตอนเขาแห้งมันทำให้กลิ่นจากกระป๋องเนี่ยน้อยลงนะครับต่อมานะครับเราจะใส่น้ำซุปครับทีนี้เนี่ยนะครับเวลาที่ฝรั่งเขาทำอาหารเนี่ยนะครับเขาจะมีอันนึงเรียกว่า
กลิ่นหายครับ
bouquet garni พี่เคนทราบไหมว่ามีอะไรบ้าง
ก็มี
อันนี้
ไทม์
ใบไทม์คืออันนี้นะครับ
มีใบกระวาน
เราใช้สักใบหนึ่ง
แล้วก็มีผักชีเนี่ยครับ
เราจะเอาอันเนี้ยใส่ลงไปแต่เราไม่ทานไงลูกเข้าใจไหมครับเราเอาแค่กลิ่นของเขาเท่านั้นเองนะครับจุดประสงค์ของการมัดของเราเราไม่อยากให้เขาลอยออกมาใช่ไหมครับแต่เราใส่ลงไปด้วยแล้วเราก็เรียกว่าอุ่นเขาตรงนี้น่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับพี่เคน
มัดไหมครับ
ใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีครับให้เขาเคี่ยวเขาขึ้นมาให้มีความเข้มข้น
โอเคนะครับกลิ่นหอมแล้วนะครับแล้วก็ข้นขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับประมาณสัก10กว่านาทีนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเอา bouquet garni ออกมาก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็นำไปปั่นนะครับแน่นอนโถปั่นของเราที่เราใช้ ต้องดูด้วยนะฮะต้องทนความร้อนได้ไม่งั้นบางทีโถปั่นเป็นแก้วหรือเป็นพลาสติกที่ไม่สามารถทนความร้อนได้ก็อันตรายนะครับ
ใช่ พังใช่ไหมครับ
ขออนุญาตเทเลยนะครับ
อ่ะ ได้ครับขออนุญาตเทเลยได้ครับโอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็ปิดฝาอ่ะ
ปิด
ไป
มา เราปั่นนะครับ มาวันนี้เราจะมากรองกันนะครับรูต้องถี่แบบนี้เลยนะฮะเพราะว่าเราต้องการให้ซอสของเราเนี่ยละเอียดจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปปรุงรสต่อนะครับซึ่งวันนี้นะครับเหมือนที่สองหนุ่มเขาเกริ่นไว้ก็คือเมนูของเราคือ
สปาเกตตี้ซอสกุ้งครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีสปาเกตตี้ส่วนนี้รู้ไหมครับก็คือว่าเวลาที่เราไปซื้อเส้นเนี่ยอยากจะให้ลองดูนิดหนึ่งคือมีหลักเกณฑ์ง่ายๆคุณผู้ชมลองสังเกตที่ตัวเส้นดูนะครับว่าเส้นเก่าหรือใหม่เนี่ยคือเขาจะต้องมีสีเหลืองซึ่งเหลืองเนี่ยจะต้องเป็นเหลืองออกทองๆนะฮะเพราะว่าผมเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งก็คือว่าเส้นสปาเกตตี้เนี่ยเขาทำจากข้าวสาลีแต่เป็นคนละพันธุ์กับบ้านเราข้าวสาลีของเขาเนี่ยชื่อดูรัมเป็นตัวที่จริงๆแล้วมีไฟเบอร์สูงมากเลยทานแล้วไม่อ้วนนะครับและอีกอันหนึ่งเนี่ยที่จะทำให้อร่อยเนี่ยไม่ได้คุณภาพอย่างเดียววิธีการลวกครับเราต้องลวกให้ได้แบบ al dente al dente เนี่ยเขาแปลว่าแบบว่าเหมือนอยู่ที่ฟันเพราะฉะนั้นมันยังมีความหนึบอยู่ซันต้องดูที่กล่องกี่นาทีครับ
10 นาทีครับ
10 นาทีนะครับซึ่งอันนี้อยากจะบอกเลยนะครับว่ารุ่นที่พลใช้เนี่ยเขามีจมูกข้าวนะฮะจมูกข้าวเนี่ยถ้าเกิดเราเทียบแล้วอยู่ในเม็ดข้าวเนี่ยมีจมูกอยู่แค่นิดเดียวเอง 2% เองนะครับเพราะตรงนี้เป็นสารอาหารค่อนข้างจะเยอะอ๋อซอสออกมาได้เยอะไหมครับซันนี่ครับ
เยอะมากเลยครับ
อ้าวแล้วล่ะครับได้ซอสแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมลวกเส้นเลยดีกว่าครับตอนนี้เคนก็ต้มน้ำสปาเกตตี้แล้วเดี๋ยวลวกแล้วกันนะครับ
น้ำเดือดแล้วครับผมใส่ประมาณเส้นแห้งก็จะประมาณ140
ครับ
กรัม
ครับ
ซึ่งเวลาเขาสุกแล้วเนี่ยเขาก็จะพองตัวแล้วก็จะมีน้ำหนักเพิ่มเป็น1เท่าตัวของเขาก็ประมาณ 280 กรัม
อือฮึ โอเค ตั้งเวลาไว้เลยเราจะได้แบบว่า al dente จริงๆนะครับ
ตัวนี้นะครับผมก็เติมเกลือลงไปในน้ำแล้วเพื่อไม่ให้เขาจืดชืดซอสนะครับตอนนี้เราจะมาเคี่ยวเขาให้เขามีความเข้มข้นและมีความเหนียวของซอสเพื่อที่จะแบบเอาไว้ผัดนะครับประมาณสัก10
นะฮะ ฮะ
นาทีก็ได้แล้วครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับผ่านไป7 นาทีแล้ว
ครับ
ส่วนเส้นของเราก็ใกล้จะได้แล้วครับ
อ่ะปรุงเลยครับสิ่งหนึ่งที่พลชอบนะฮะเวลาที่เขาอยู่ในเจ้าตัว lobster bisque เนี่ยนะครับหรือยิ่งทำเป็นซอสเนี่ยครับผมจะชอบใส่ปาปริก้าครับขอใส่ครึ่งช้อนชาเลยนะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ครีมลงไปครับตอนช่วงที่เราใส่ครีมนี่เราจะลดไฟแล้วนะครับเดี๋ยวครีมเขาจะแตกนะครับเส้นสปาเกตตี้ของเรานะฮะก็ถึงเวลาแล้ว
ครับ
เราแค่สะเด็ดน้ำออกครับเอาละครับใส่เนยลงไปครับนะฮะสาเหตุที่เราใส่เนยเพราะอะไรครับ
เพื่อทำให้ซอสเงาครับเงางาม
นะครับพอใช้ได้แล้วเส้นลงไปได้เลยครับ
ดูน่ากินมากๆ
ตอนนี้นะครับก็มีซอสของเขานิดนึงนะครับจะได้ไม่แห้งเกินไป
อันนี้เป็นของที่พลชอบมากเลยครับกลิ่นของโหระพาอิตาเลียนนะครับแล้วก็เนี่ยครับกุ้งที่เมื่อกี้เคนได้จีไว้อย่างสวยงามนะครับ สำหรับสูตรนะฮะสามารถแวะเข้าไปชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับ
ช่วงหน้าอาพลจะทำอะไรครับ
ของอภพลนะครับผมจะทำเส้นจันทร์กุ้งทอดซอสกระเพราครับผมครับ
สำหรับซันและพี่เคนเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
เอาละครับเห็นผมหั่นพริกแดงพริกเหลืองอย่างนี้นะครับก็คงจะเดาได้นะฮะต้องทำอะไรที่เป็นรสชาติแบบไทยๆแน่นอนนะครับเราจะมาทำเส้นจันทร์กุ้งทอดแล้วก็ซอสกะเพรานะครับส่วนแรกที่เราจะทำกันก่อนเลยเนี่ยก็คือตัวซอสกะเพราครับโอเคครับสิ่งที่ผมใส่ลงไปตอนนี้นะฮะก็มีพริกชี้ฟ้าแล้วก็มีกระเทียมนะครับก็เอาสองอย่างนี้นะครับมาโขกหยาบๆครับผมใช้ได้แล้วล่ะครับเอาเครื่องที่เราโขกได้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะลงในกระทะเลยจุดไฟนะครับพลใส่น้ำมันลงไปนะครับสักประมาณ2ช้อนโต๊ะครับเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงเขาในตัวซอสของพลนะครับพลใช้แป้งข้าวเจ้าด้วยนะครับสาเหตุที่ใส่แป้งข้าวเจ้าเนี่ยเพื่อให้เขามีความข้นขึ้นแล้วก็ไม่คลายตัวแล้วเขาจะได้จับอยู่ที่เส้นได้นะครับแล้วเราก็ต้องผสมน้ำนิดหนึ่งนะฮะนี่เดี๋ยวพลเตรียมไว้ก่อนใส่น้ำไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนที่เราจะใช้เราก็ค่อยคนอีกทีนะครับผัดให้พริกกระเทียมของเราหอมๆเลยนะครับมาเริ่มปรุงรสกันเลยนะครับก็มีซอสปรุงรสนะครับมีซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำปลาด้วยน้ำตาล แล้วครับแล้วก็คนส่วนประกอบทุกอย่างให้ผสมเข้ากันดีครับแป้งข้าวเจ้าพลใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปครึ่งหนึ่งนะครับลองดูว่าเขาข้นพอแล้วหรือยังนะครับสำหรับพลพอแล้วนะครับด้วยความเข้มข้นประมาณเท่านี้นะฮะเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะ เรียกว่าข้นขึ้นอีกนะครับผมเอาออกมาพักไว้ก่อนนะครับอีกส่วนหนึ่งที่พลจะใส่ลงไปนั่นก็คือใบกะเพรานั่นเองนะครับเดี๋ยวพลซอยเขานิดหนึ่งแล้วกัน คนให้เข้ากันตอนที่เขาร้อนๆดีนี่แหละครับเดี๋ยวพลจะออกมาพักไว้ก่อนนะครับเราได้ซอสกะเพราแล้วฮะต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทอดฮะก็คือพลมีกุ้งนะครับแล้วก็จะใช้น้ำมันรำข้าวนี่แหละครับเพราะว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพมีวิตามินและก็สารอาหารมากมายเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือว่าเวลาที่เราจะเลือกน้ำมันในการทอดจะต้องเป็นน้ำมันที่มีจุดเกิดควันสูงหรือว่าพูดภาษาง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือว่าต้องทนความร้อนได้สูงนั่นเองครับเราทอดเจ้า ใบกะเพราของเราก่อนนะครับเราใช้น้ำมันไม่สูงมากประมาณสัก120 องศาอย่างเงี้ยฮะ ค่อยๆใส่เขาลงไปนะครับใบกะเพราเขาบางนิดเดียวนะครับทอดสักพักหนึ่งเอาขึ้นมาก็ได้แล้วครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแบบกรอบไซส์เลยนะครับ โอเคเราก็จะมาทำกุ้งกันต่อนะครับกุ้งผมใช้แป้งข้าวเจ้านะครับเกลือพริกไทยเล็กน้อยนะครับ เราแค่นี้แหละครับง่ายๆชุบแป้งแห้งๆเนี่ยครับแล้วก็สะบัดเขาหน่อยนะครับ แล้วก็เอาลงไปทอดครับ ในการทอดกุ้งนะครับจะสังเกตนิดนึงนะฮะว่าฟองน้ำมันจะค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราทอดทั้งหัวนะครับในส่วนที่เป็นหัวเนี่ยจะมีส่วนที่เป็นของเหลวค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นมันกุ้งหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับก็คือเรียกว่าถ้าเกิดสมมติว่าฟองอากาศเล็กลงก็ใช้ได้แล้วนะครับ ทิ้งให้เขาระบายอากาศเล็กน้อยนะครับถ้าเผื่อเขาไม่ได้ระบายอากาศเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเขาจะกลับมานิ่มอีกทีนะครับเส้นจันทร์ไม่มีอะไรเลยครับเวลาที่เราซื้อมาเราต้องแช่น้ำสัก 15-20 นาทีนะครับให้เขานุ่มขึ้นเล็กน้อยหลังจากนั้นนะครับตอนนี้ผมก็ต้มน้ำแล้วเดี๋ยวเอาเส้นไปลวกแล้วก็เอามาประกอบกันก็เรียบร้อยแล้วครับเอาละครับพอน้ำเดือดนะครับก็ใส่เส้นลงไปเลยครับเรียกว่าประมาณแค่ครึ่งนาทีนะฮะก็ได้แล้วครับอันนี้จริงๆแล้วเป็นหม้อที่เขาเอาไว้ลวกผักนะครับพลเอามาประยุกต์นิดหนึ่งใช้ในการลวกเส้นได้เหมือนกันครับแล้วล่ะครับ ก็เทลงไปนะฮะสิ่งต่อไปนะครับที่เราจะต้องรีบทำตอนที่เส้นเขายังร้อนๆอยู่นะครับเราก็จะใส่น้ำมันกระเทียมเจียวครับ อันนี้เป็นกระเทียมเจียวที่เจียวไว้แล้วนะฮะ คนเขานะครับไม่ให้เส้นติดกันนะฮะโอเค หลังจากนั้นนะครับอันนี้พลเอาใบกะเพราทอดมาใส่จานไว้แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ค่อยๆใส่เส้นลงไปนะครับ เอาละครับเมนูง่ายๆนะครับแล้วก็มีกลิ่นอายรสชาติแบบผัดกะเพราที่คนไทยชอบนะครับเส้นจันทร์กุ้งทอดซอสกะเพรานะครับเป็นอีกเมนูหนึ่งของเมนูเส้นและก็เมนูกุ้งที่พลเอามาฝากในวันนี้ครับสำหรับสูตรนะครับคุณสามารถแวะเข้าไปดูได้เลยครับที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ สวัสดีครับ